สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Aksorn Learn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปที่หนังสือหน้าที่ ยี่สิบสอง กันก่อนเลย มาช่วยพี่นกฮูกตอบคำถามกันก่อนนะคะ พี่นกฮูกถามว่า จำนวนนับที่มีเจ็ดเป็นตัวประกอบมีลักษณะเป็นอย่างไร เอ๊ะ จำนวนนับที่มีเจ็ดเป็นตัวประกอบมีลักษณะเป็นอย่างไรนะ เป็นอย่างไรคะ ต้องมีเจ็ดเป็นตัวประกอบ อ่า ถูกต้องนะคะ จำนวนนับที่มีเจ็ดเป็นตัวประกอบก็คือจำนวนนับที่เจ็ดหารลงตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมกันดีกว่า กิจกรรมหาจำนวนปริศนา เขามีข้อมูลอะไรมาให้บ้างนะ ไปดูอันแรกเลยเขาบอกว่าจำนวนที่ปิดไว้มีค่ามากกว่า สิบเจ็ด แต่น้อยกว่า ยี่สิบห้า จำนวนนับที่ปิดไว้หารด้วย สาม ลงตัว และเมื่อนำจำนวนนับนี้บวกด้วย สาม ผลบวกที่ได้หารด้วย สาม และ เจ็ด ลงตัว เดี๋ยวเราไปพิจารณาทีละข้อกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกเขาบอกว่า จำนวนนับที่ปิดไว้ มีค่ามากกว่า สิบเจ็ด แต่น้อยกว่า ยี่สิบห้า มีค่ามากกว่า สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นต้องมีค่าตั้งแต่ สิบแปด เป็นต้นไป แต่เขาบอกว่าน้อยกว่า ยี่สิบห้า น้อยกว่า ยี่สิบห้า ต้องมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นจำนวนนับที่ได้ก็จะมีค่าตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเขาบอกว่า จำนวนนับที่ปิดไว้หารด้วย สาม ลงตัว เอ๊ะ ตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มีตัวไหนบ้างนะที่หารด้วย สาม ลงตัว ติ๊กตอก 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 ครูให้เวลาคิด มีจำนวนไหนบ้างนะ เอ ได้คำตอบหรือยังคะ จำนวนนับที่ปิดไว้หารด้วย สาม ลงตัว เพราะฉะนั้นจะมีเลข มีเลขตัวแรกเลยคือเลข สิบแปด สิบแปด หาร สาม ได้เท่ากับ หก นั่นเองค่ะ ตัวต่อไปมีเลขอะไรอีกนะ หมดหรือยังคะ ยังไม่หมดนะคะ มีเลข ยี่ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด หารด้วยสามมีค่าเท่ากับ เท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งตัวคือเลข ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หารสามมีค่าเท่ากับ เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ว่าจำนวนนับที่ปิดไว้หารด้วยสามลงตัวก็จะมี สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ มาดูที่เงื่อนไขข้อสุดท้ายเลย เขาบอกว่าเมื่อนำจำนวนนับนี้บวกด้วยสาม ผลบวกที่ได้จะหารด้วยสามและเจ็ดลงตัว เมื่อนำจำนวนนับนี้บวกด้วยเลขสาม เอ เราลองไปดูทีละตัวกันดีกว่า ถ้าเป็น สิบแปด บวกด้วยเลขสาม สิบแปด บวกสาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบแปด บวกสาม มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ตัวต่อไป ยี่สิบเอ็ด บวกด้วยสาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเอ็ด บวกอีกสาม กลายเป็น ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ และตัวสุดท้าย ยี่สิบสี่ บวกด้วยสาม ยี่สิบสี่ บวกสาม มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นั่นเอง แต่เขาบอกว่าผลบวกที่ได้ต้องหารด้วย สาม และ เจ็ด ลงตัว เอ มีตัวไหนหน้าที่หารด้วย สาม และ เจ็ด ลงตัว ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่า ยี่สิบเจ็ด ตัวไหนคะ อ่ะ คือตัวแรกนั่นเอง ยี่สิบเอ็ด ก็คือเกิดจาก สาม คูณกับ เจ็ด เอ๊ะ แต่เราจะตอบ ยี่สิบเอ็ด ไหมนะ ไม่ใช่นะคะ อย่าหลงกลนะ เขาบอกว่าจำนวนนับนี้บวกด้วย สาม เพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่าเป็นเลข เลข สิบแปด นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะ ครูรู้นะ มีคนหลงกลตอบ ยี่สิบเอ็ด ด้วย ต้องอ่านเงื่อนไขเขาดีๆนะคะ โอเค จากกิจกรรมหาตัวเลขปริศนาเมื่อกี้ เราก็จะได้ว่าจำนวนนับที่ สาม หารลงตัว หรือว่ามี สาม เป็นตัวประกอบ เราจะเรียกจำนวนนับนั้นว่าเป็นพหุคูณของ สาม นะคะ ส่วนจำนวนนับที่ สาม และ เจ็ด หารลงตัว สาม และ เจ็ด หารลงตัว เราจะเรียกว่าเป็นตัวคูณร่วมของ สาม และ เจ็ด นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะ จำนวนนับที่หารที่ สาม และ เจ็ด หารลงตัวเราจะเรียกว่าตัวคูณร่วมของ สาม และ เจ็ด นะคะ โอเค เรามาดูกันต่อ เขาบอกว่าการหาจำนวนนับที่ สาม และ สี่ หารลงตัว อันดับแรกเราต้องดูจำนวนนับที่ สาม หารลงตัวก่อน จำนวนนับที่มี สาม หารลงตัวก็ได้แก่ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า ไปเรื่อยๆ ต่อไปจำนวนนับที่ สี่ หารลงตัวมีอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเราจะมาพิจารณาว่า เอ๊ะ มีตัวไหนบ้างนะที่ สาม และ สี่ หารลงตัวเหมือนกัน อ่า ตัวแรกเลยก็คือ สิบสอง ตัวต่อไปก็คือ ยี่สิบสี่ มีอีกไหมคะ มีอีกเพราะว่าเขามีจุดๆๆ เพราะฉะนั้นตัวคูณร่วมของ สาม และ สี่ ก็จะเท่ากับ สิบสอง ยี่สิบสี่ แล้วก็มีต่อไปเรื่อยๆ มีต่อไปเรื่อยๆอีกนะคะ อ่า เขาบอกว่าจำนวนที่ สาม และ สี่ หารลงตัว เขาจะเรียกว่าตัวคูณร่วมของ สาม และ สี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเลขอะไรนะ เลข สิบสอง เป็นตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะเรียก สิบสอง ว่าเป็นตัวคูณร่วมน้อยของ สาม และ สี่ นั่นเองค่ะ โอเค เรามาดูข้อต่อไป เขาบอกว่าหาครนของ สี่ หก และ แปด โดยการหาตัวคูณร่วม อันดับแรกเราต้องหาของเลข สี่ ก่อน หาของเลข สี่ ก็จะได้เป็น สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ไปเรื่อยๆนั่นเอง ต่อไปต้องหาของเลข หก หาของเลข หก จำนวนนับที่มี หก หารลงตัว เราก็จะได้เป็น หก สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบ ไปเรื่อยๆนะคะ และตัวสุดท้ายคือเลข เลข แปด นั่นเอง เราจะได้จำนวนที่มี แปด หารลงตัวได้แก่ แปด สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบ สี่สิบแปด ไปเรื่อยๆ ลำดับต่อไปเราต้องทำยังไงเอ่ย เราต้องพิจารณาตัวหารร่วมที่ทั้ง สาม จำนวนหารได้เหมือนกัน มีอะไรนะ จำนวนนับที่หารลงตัวมีเลข ยี่สิบสี่ มีเลข สี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า ตัวคูณร่วมของ สี่ หก และ แปด ได้แก่ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด และยังมีอีกต่อไปเรื่อยๆนะคะ และถ้าเขาถามว่าตัวคูณร่วมน้อยหรือว่าครน.เราต้องตอบว่าอะไรเอ่ย ตัวเลขที่น้อยที่สุดคือเลข ยี่สิบสี่ เราก็จะได้ว่าครน.ของ สี่ หก และ แปด คือเลข ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปเด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาลองพิจารณาร่วมกัน เขาบอกว่าจำนวนนับที่ สี่ และ หก หารลงตัว จำนวนนับที่ สี่ หารลงตัวได้แก่ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆนะคะ จำนวนนับเหล่านี้เราจะเรียกว่าเป็น ตัวคูณหรือว่าพหุคูณของ สี่ นั่นเอง อย่าลืมนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นพหุคูณของ สี่ ต่อไปพิจารณาจำนวนนับที่ หก หารลงตัว ได้แก่ หก สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก ไปเรื่อยๆ ซึ่งเราจะเรียกจำนวนเหล่านี้ว่าเป็นตัวคูณของ หก หรือว่าเป็นพหุคูณของ หก นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะต้องพิจารณาจำนวนที่ สี่ และ หก หารลงตัว เอ๊ะ มีเลขอะไรบ้างนะที่เหมือนกัน อ่า ตัวหนังสือสีแดงๆเขาบอกว่ามีเลข สิบสอง ต่อไปมีเลข ยี่สิบสี่ เด็กๆคิดว่ามีอีกไหมคะ มีอีก เพราะว่าเรายังหาไม่หมด เพราะฉะนั้นจำนวนนับที่ สี่ และ หก หารลงตัวเราก็จะได้แก่ สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นั่นเอง เราก็จะได้ว่าตัวคูณร่วมของ สี่ และ หก เท่ากับ สิบสอง ยี่สิบสี่ และมีอีกต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเขาถามว่า เอ๊ะ ครน.ของ สี่ และ หก คืออะไร เพราะฉะนั้นเราต้องตอบตัวคูณที่น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ตัวคูณที่น้อยที่สุด หรือว่าครน.ตอบว่าเป็นเลข สิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่ เก้า กันดีกว่านะคะ เขาบอกว่า หาตัวคูณร่วมของ สอง สี่ และ เจ็ด มาดูตัวแรกเลย จำนวนนับที่ สอง หารลงตัวก็จะมี สอง สี่ หก แปด สิบ ไปเรื่อยๆเลย จำนวนนับที่สองหารลงตัวเราจะเรียกว่าเป็นพหุคูณของสองอย่าลืมนะ ต่อไปจำนวนนับที่หารด้วยสี่ลงตัว เราจะเรียกว่าเป็นพหุคูณของสี่เช่นกัน และจำนวนนับที่หารด้วยเจ็ดลงตัวก็จะเรียกว่าเป็นพหุคูณของเจ็ด ต่อไปเรามาดูตัวหนังสือสีแดงว่า เอ๊ะ มีจำนวนนับไหนบ้างนะที่หารสอง สี่ และเจ็ดลงตัวเหมือนกัน มาดูที่ตัวแรก มีเลข มีเลขยี่สิบแปดนะคะ หมดหรือยังเอ่ย ยังไม่หมดนะคะ มีเลขห้าสิบหก และยังมีต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะ เพราะว่ามันมีจุดๆๆแบบนี้ เราก็จะได้ว่า ตัวคูณร่วมของ สอง สี่ และ เจ็ด ได้แก่ ยี่สิบแปด ห้าสิบหก และมีต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเขาถามว่าตัวคูณร่วมน้อยหรือว่าครน.ของ สอง สี่ และ เจ็ด เด็กๆจะต้องตอบว่าเท่ากับ เท่ากับ ยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ ต่อไปเปิดไปที่หน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ เขาบอกว่าพิจารณาตัวคูณของ หก และ แปด อ่ะ ตัวคูณของ หก ได้แก่ หก สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆ ตัวคูณของ แปด ได้แก่ แปด สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบ สี่สิบแปด ไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ว่าตัวคูณร่วมของ หก และ แปด ได้แก่ มีเลข ยี่สิบสี่ ที่เหมือนกัน มีเลข สี่สิบแปด ที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราได้ว่าตัวคูณร่วมของ หก และ แปด เท่ากับ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด และมีต่อไปได้อีกเรื่อยๆเลย แต่ถ้าเขาถามว่าตัวคูณร่วมน้อยหรือว่าครน.เด็กๆจะต้องตอบว่าเลข ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะ ตัวคูณร่วมน้อย โอเค เปิดไปที่หน้าที่ ยี่สิบสี่ ต่อนะคะ ตัวอย่างที่ สิบ เขาบอกว่า หาครน.ของ สอง สาม และ สี่ โดยการหาตัวคูณร่วม อันดับแรกเรามาดูตัวคูณร่วมของเลข สอง กันก่อน ตัวคูณร่วมของเลข สอง ได้แก่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง และมีต่อไปอีกเรื่อยๆเลย ตัวคูณของเลข สาม ได้แก่ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด และมีต่อไปอีก เช่นกัน ตัวคูณของเลข สี่ ได้แก่ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ และมีต่อไปอีก เรื่อยๆเลย เรามาดูตัวหนังสือสีแดงก่อนดีกว่า มาหาตัวคูณร่วมของ สอง สาม และ สี่ ตัวแรกเลยคือเลข สิบสอง ตัวที่สองคือเลข ยี่สิบสี่ และอย่าลืมนะคะว่าสามารถมีต่อไปได้อีกเรื่อยๆ แต่ข้อนี้เขาถามว่า หาครนของ สอง สาม และ สี่ เพราะฉะนั้นครนของ สอง สาม และ สี่ เด็กๆจะต้องตอบว่าเลข เลข สิบสอง นั่นเองค่ะ โอเค เรามาสรุปกันก่อนดีกว่า ขั้นตอนในการหาครนโดยการหาตัวคูณร่วม สามารถทำได้ดังนี้ ข้อแรกเลยคือเด็กๆจะต้องหาตัวคูณของจำนวนนับแต่ละตัวก่อน หรือว่าหาพหุคูณว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่สอง หาตัวคูณร่วมของจำนวนนับทุกจำนวน เราก็มาดูว่าตัวไหนบ้างนะที่เหมือนกัน และข้อสุดท้าย เราก็จะตอบว่าตัวคูณร่วมที่ซ้ำกันที่มีค่าน้อยที่สุดก็จะคือครนของเรานั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาช่วยครูหาตัวคูณร่วมและตัวคูณร่วมน้อยกันต่อดีกว่า มาดูที่ตัวแรกกันก่อนนะคะ จำนวนนับได้แก่ เจ็ด และเลข เก้า ต่อไปเราต้องหาตัวคูณของ เจ็ด และ เก้า หรือว่าตัวที่ เจ็ด และ เก้า หารลงตัวนั่นเองค่ะ เราก็จะได้จำนวนนับที่มี เจ็ด หารลงตัวได้แก่ เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด สามสิบห้า และมีต่อไปได้อีกเรื่อยๆเลย ต่อไปจำนวนนับที่หารด้วย เก้า ลงตัวมีอะไรบ้าง มี เก้า สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก และมีต่อไปได้อีกเรื่อยๆเหมือนเดิมเลย เขาถามว่าตัวคูณร่วมมีอะไรบ้างนะ เรามาดูตัวเลขที่ทั้งสองหารได้ลงตัวเช่นกันนะคะ ตัวแรกเลยหาเจอไหมเอ่ย ตัวแรกคือเลข หกสิบสาม นั่นเองค่ะ หมดหรือยังเอ่ยในนี้ ยังไม่หมดมีอีกหนึ่งตัวคือเลข หนึ่งร้อยยี่สิบหก เราก็จะได้ว่าตัวคูณร่วมของ เจ็ด และ เก้า คือ หกสิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบหก และมีต่อไปได้อีกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัวคูณร่วมน้อยของ เจ็ด และ เก้า คืออะไรคะ ตัวคูณร่วมน้อยของ เจ็ด และ เก้า เราจะต้องตอบว่าเท่ากับ หกสิบสาม นั่นเองค่ะ มาดูที่ข้อต่อไป ข้อต่อไปหาตัวคูณร่วมของ สิบห้า และ ยี่สิบ นะเราก็จะได้จำนวนนับที่หารด้วย สิบห้า ลงตัวได้แก่ สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ และมีต่อไปได้อีกเรื่อยๆเลย จำนวนนับที่หารด้วย ยี่สิบ ลงตัวก็จะมี ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ และมีต่อไปได้อีกเรื่อยๆ ลำดับต่อไปเราต้องพิจารณาตัวที่ทั้งสองหารได้ลงตัวเหมือนกัน ตัวแรกได้เป็น หกสิบ ตัวที่สองครูได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มีอีกไหมคะ มีอีกแต่ว่าเรายังหาไม่หมด เพราะฉะนั้นเราจะตอบว่าตัวคูณร่วมของ สิบห้า และ ยี่สิบ ได้แก่ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และมีต่อไปได้อีกเรื่อยๆเลย และเขาถามว่าตัวคูณร่วมน้อยของ สิบห้า และ ยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราจะต้องตอบตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า หกสิบ นั่นเองค่ะ มาดูที่ข้อสุดท้ายแล้ว จำนวนนับที่หารด้วย สิบสอง และ สิบสี่ ลงตัว จำนวนนับที่มี สิบสอง หารลงตัวได้แก่ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด และมีต่อไปได้อีกเรื่อยๆเลย และจำนวนนับที่มี สิบสี่ หารลงตัวได้แก่ สิบสี่ ยี่สิบแปด สี่สิบสอง ห้าสิบหก และมีต่อไปอีกเรื่อยๆเช่นกัน ต่อไปเราจะพิจารณาตัวคูณร่วม ตัวคูณร่วมตัวแรกที่เหมือนกันคือเลขอะไรเอ่ย เอ๊ะ หาเจอไหมนะเลขอะไรคะ เลข แปดสิบสี่ นั่นเอง หมดหรือยังเอ่ย ยังไม่หมดนะคะ มีเลข หนึ่งร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบว่าตัวคูณร่วมของ สิบสอง และ สิบสี่ คือ แปดสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด และมีต่อไปได้อีกเรื่อยๆเลย และสุดท้ายตัวคูณร่วมน้อยหรือว่าครนของ สิบสอง และ สิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ แปดสิบสี่ นั่นเองค่ะ โอเค เราเรียนกันมาสักพักแล้ว สรุปได้หรือยังว่าตัวคูณร่วมน้อยหรือว่าครนคืออะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 ตัวคูณร่วมน้อยหรือว่าครนคือ ตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆอย่าลืมกลับไปทำใบงานที่ หนึ่งจุดสี่ ด้วยนะคะ เป็นเรื่องของการหาครน แล้วก็ครูฝากไปทำกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ และสามารถไปฝึกต่อได้อีกในแบบฝึกหัดของอจทนั่นเองค่ะ คณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยาก คณิตศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education